สวัสดีพี่น้องมาลุ้นหวยพี่น้อง
นั้นก็จังว่ามารอบ
ได้เวลาแล้วเหรอ
บทก็บ่ได้เห็น
ได้เวลาแล้วตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้น บ่าวน้ำเจ้าบ่ได้ซื้อบ่
ผ่านจ้ะ เดือนนี้ฉันผ่าน งวดนี้
ลุ้นเลขแล้วเฮาจัง
เลขสิมาแล้วปวดเยี่ยวปวดท้อง
เมื่อ
วันนี้ฉันปอดเหรอ
วันนี้ฉันปอด
แดดอะลี แห้งค่ำแห้งแดดพี่น้อง
ไปละ 360
แดด แดดแท้แดดว่า
มันกินลูกมัน อันนี้
ยังรางวัลเท่าใดรางวัล
น้องก็รางวัลที่ 4 โอ้ยยังไม่ได้มา
ยังเหิงอยู่
วันที่ 4
ยังเหิงอยู่พี่น้องเอ๋ย
เดี๋ยวค่อยมาลุ้นตอนวัน
เดี๋ยวจังมาลุ้นมาอีกพี่น้อง เลขหน้ามาแล้วพี่น้อง
จองเข้าไว้บ่
เข้าไป
740
โอ้ย 740
74 เด้อ 74 เด้อ
740 รางวัลเลขหน้าออกแล้ว
ครั้งที่เท่าไหร่
เอามาอันโพสต์เบ็ด
ต่อไปนะคะ ท่านประธานกรรมการ
นี่เด็กครั้งที่เท่าไหร่
จะเสี่ยงลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
มันยากนะมันดึง
เพื่อนจ้ากินเหล้าเมาบ่จ้า
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
เหล้าฟองเดียว
ไปสิครับ ขับรถสู่ซาเล้งทู
โอเค เดี๋ยวลงไป
บ่ไหวเลย
ที่สุดก่อนนะครับ มันจะ
ตึง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
หลักที่สอง
ว่าย
โอ้
ดมยาไว้ก่อน
บ่สิมีกงมีไก่นำเขาอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
ว่านางเอ๋ย อีกแล้ว อ้ายสั่งปลาอะไร น้องเนี่ยพี่เอ๋ย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้
ว่านางเอ๋ยแล้วก็มาเซิ่งน้องแน่
หลักที่สอง หลักที่สี่ ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
แต่งหน้าก็ให้มันอันนี้
เออ แต่งหน้ารับทรัพย์
แต่งหน้ารับทรัพย์ก็ แป้งกระบอกเขานะ
สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาบ่ได้ซื้อ แต่เฮามานั่งลุ้นนำ
จะบ่ได้ซื้อ
ฉันปอด ช่วงนี้ฉันปอด
ปอดขึ้นบ่
บ่าวเอื้อบ่ให้ซื้อ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่ดอกพี่น้อง
บ่ได้ซื้ออย่างเดียวเลย
512
512
512 ฟังอีกครั้งนะคะ
นึกมาก
รางวัลเลขหน้า
งามเนาะเลขนะ เลขออกงามใด
51
ปัญหาแสงแดด
มีโฆษณาด้วย
มีขั้นด้วยเหรอ
นี่มันติดนี่
ธนาคาร
มีการคั่นโฆษณา
จำนวนสองครั้ง
512 ฉันไม่ขออะไร ฉันขอแต่ทองท้ายสองตัวกับท้ายสามตัว
นั่นเด้ เอาไปได้ซื้อสามตัว
บ่ได้ซื้อกันท้ายสามตัวข้างบน
ท้ายสามตัวข้างบนเด้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
สร้างมาตอนไหลมาพี่แน่สัมปทาน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
อยู่เพิ่นกับยายบุญโอเคเลย
หอยหินคำยอ
กับไว้วอน
แดดมาแจ่มมากระดอกกระเดียด
แดดแฮงอะลีเด้ แฮงค่ำแฮงแดดพี่น้องเอ้ย แดดแฮงอะลี
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัว
เออ นี่มันกำลังออก
คันบ่ถืกกับหมู่ไผหมู่มันหาอยู่
คือสิว่าจังซั่น
เว้าหั่นใด
เจ้าคือสิว่าจังซั่นแม่เสี่ยว
ล้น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 พี่น้อง ล้นล้นล้น
อยู่ก็เดียวว่าคือที่ถืกบ่ถืก
บ่ถืกก็อยู่ แต่ว่าแต่เก่าเว้าจังซั่น แต่ว่า อันนี้บ่ถืกเมือไผเมือมัน แต่ว่า
มันบ่มีกำลังใจอย่าให้อยู่ต่อเลยได้บ่
เลขสองตัวบ่เนี่ย
ยัง
สาม
ยังเลขท้ายสามตัว
เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่
เลขที่ออก
7
308
308
308 ฟังอีกครั้งนะคะ
ไผซื้อลอตเตอรี่ ไผมันหมานเฮงๆ แน่เนาะ
308
8 ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำ
ครั้งหนึ่ง แล้วก็สองตัวล่าง
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
เสียงมันดังนิ่มเนาะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
เจ้าก็บ่ขึ้นทางนี้เลย ขึ้นทางนี้จะว่าง่ายกว่าไปแล้ว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
ไปใช้มัน
ไปก่อนเด้อ มาลาไปลงสีก่อน ขอบใจหลายๆ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง หลักที่สี่ หลักที่ห้า ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
นี่วันนี้
อีตุ้ย
หิน เดี๋ยวเห็น
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
แม่เสี่ยวเตรียมกระโดดเด้อ
703
703
703
คือมีแต่ศูนย์แต่
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก 703
มา มานี่เลขท้ายสองตัว
สามตัวเลขรถเลย
รางวัลเลขท้ายสามตัวออก
เลขรถเจ้าบ่
ไปแล้วสองครั้ง
เออ เป็นเลขรถเฮา
เลขเจ้า
เลขรถข่อย
ตรงๆ เลย 73
ตรงๆ เลย ถ้าซื้อ
มันออกกลับ
ถ้าซื้อลอตเตอรี่เนาะ ถืกได้เนาะ
ยกกันเจ้าซื้อ 703 อันนี้มันออก 703 มันออก 730
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 6
บ่อ้อยซื้ออยู่บ่ สองตัวจะมาแล้วพี่น้อง
เอา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
สาธุเด้อ สาธุเด้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4 และ
จะได้มีเงินซื้อให้นม
ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
นมให้หลาน
ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะ เป็นผู้แทนจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ผู้อำนวยการส่วนการสอบสวนคดีอาญา สำนักการสอบสวนและนิติการ คุณชนะ ชุ่มช่วง และผู้ที่ยืนประจำหลัก 10 นะคะ คุณสุธาสินี
สุธาสินี
ศรีมานศักดิ์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานกฎหมายและระเบียบว่าด้วยการพัสดุภาครัฐ และกรมบัญชีกลางค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสอง
ออกมา ตัว ออกมา
คันออก 54 นี่เสียใจอยู่
จะบ่ได้ซื้อวะ จะฝันบ่
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
อย่างเฮ้ยนั่นนะ
58
ว้าย 58 โอ้ย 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 โอ้ย
มันถือ 58
ว้าว เยี่ยว เยี่ยว
100
เอ้ย แล้วก็ถูก
58
กูบอกเอ้ยแล้วอยู่อเมริกา 58
58 จะซื้ออีเจซี
เลขอีหยังเลย
เลขบ่าวเสือน่ะ เลขรถ
นางถืกเลข นางถืกเลข
เข้ากู โอ้ย
ป้า อำมาลาถืกเลขทุกคน
อำมาลาถืกเลข
จังบ่ได้ห่วงสวยห่วงงามเลยเบิ่งแน่นะ
เข้า
ได้ก็หวยมึงเบิ่งเนาะ คือว่าหวยมึงเบิ่งเนาะ
100
100 จ้ะวะเนี่ย
ป้า ถืกเลข 100
ถืกเลข 100
ธรรมดา
บ่ได้เมือ มื้อนี้บ่ได้เมือ
เมื่อใด
<laughs>
เบิ่งลง
พี่น้อง โดดตั้งแต่พี่ได้พี่น้อง โดดตั้งแต่อยู่เตียง จุดลงไปเลย
นอนแซ่บๆ เพราะว่า
ฮอดพู้นพี่น้อง
ว่าแล้ว เจ้าต้องถืกเลข เย้
แม่เสี่ยวเจ้าก็บอกซุมข่อยวะ จะบอกซุมข่อยวะ จะบอกซุมข่อยอยู่บ่
บอก
เลขบ่าวเสือไง เลขรถแล้วนะ 385
อำมาลาถืกเลข 100
เจ้าน่ะถืกทั้งปีนเฮ้ย แล้วน่ะซื้อกลับ เจ้าซื้อดอกอัน 85 มันออก 58
เจ้าบอกเป็นข่อยค่ะ
อ้าว ตัวเองซื้อ เพิ่นสิมาโทษหมู่อีหยัง
เฮ้ย ข่อยคูณใด
คูณกับมันบนล่าง
นี่บ่
แม่นบ่
นางบ่ว่าถืกเลขเก็บหาเล่นอ้อมน้อง
เสียใจ
แล่นน่ะแม่
เออ โอ้
แม่
โอ้ย
มึงว่าของมึงสิแล่นแก้ผ้าอ้อมน้อง
โอ้ย ขาไม่กดแก้
เออ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย เอาออกให้ถือด้วย
แล้วว่าอะไรนะ
ถืกเลข เฮงขนาด ถืกเลข 100 บาทพี่น้อง
โอ้ แล่นอ้อมหนอง
โดด โดดหนอง โดดหนองมานี่
แม่มึงกูจะทอดลอกกูเมื่อยแล้ว
ดีใจนำเจ๊อำมาลาเนาะ เพราะว่า
โอ้ย อยากหัวเด้
ได้บ้าได้บ่นเลยเด้
กระโดดลงไฮ่นา
เอารอดนะ มึงต่ำก็ห่วงนะ
สูงแล้วสูงเพิ่นกระโดดลง
มึงไปสิเอาจักรอบเฮ้ย
สามรอบ
มึงคือว่าโดดหนองเลยบัดนี้
เอามันก็ต้องครบสามตัว
รอบหนึ่ง
ก็บ่ได้ใส่
เพิ่นบ้าเพิ่นบนไว้
เฮงเฮงเฮง
มันออกยังรางวัลที่ 1 นะ
ยังบ่ได้ออกดอก
เฮงเฮงเฮง ตั้งแต่ได้ลูกมานี่เฮงก็เฮงเนาะ โอ้ย
มันมาพร้อม
เอาเฮงเฮงเฮง
ลูกฟ้าเฮง
เร็วได้ ได้อีกรอบหนึ่ง ได้อีกรอบหนึ่ง เฮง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 
อีกรอบหนึ่ง ว้าย
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
อีกรอบหนึ่ง
รอบหนึ่ง ไปแล้ว ไปแล้ว เจ๊เจี๊ยบแล่นนำเรา เอ้า เอ้า ลงหนอง ลงหนอง รอบที่สาม
โอ้ย กระโดดลงจนเข่าหักเบิด
เฮาถ่ายบ่ทันตอนเพิ่นกระโดดลงมา
กระโดดลงอาบน้ำเพราะว่า เฮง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  100 บาท 100 บาท
อีด แม่เสี่ยวมาลาถืก 100 บาทพี่น้อง แม่เสี่ยวมาลาถืก 100 บาท บ่าวลีโอซื้อบ่ถืก บ่าวลีโอนั่น
เฮงเฮงโดดน้ำ โดดน้ำ ฮ้อนและโดดน้ำ เอามึงตาย
คนถืกหวย
มา มานั่งฟังบัดนี้นะ สบายดีเด้อทุกคนเด้อ มานั่งเบิ่งบัดนี้
เช้านี่
เอาน้ำมาเป่า
บอกทะเบียนรถบ่เสือ เอื้อยนะอยู่เมกาแล้วบ่ ถ้า 85 ออกมา สิมาเที่ยวแล้วว่ะ
โอ้ย สะอ่อนเด้
200 เหรียญ เป็นอะไร โอ้ย พี่น้องเอ้ย อันนี้คืออัน
เดียวกันอยู่
กูเงยกูนอนอยู่ดีก็โตโลดลงไป
ว่าจะได้ยินว่า 58 แล้วก็โดดลงไปเลย
โดดลงไฮ่นาจู้อำเลย
โดด
กูบอกว่ามึงแล้ว ความปากมึงน่ะ มันเก็บ
ก็เว้าอยู่เด้ อยู่นี่กันก็เว้าอยู่ทะเบียนรถลาวนะ
กูก็เลยว่า โอ้ย กูน่ะดวงบ่หายนะ ไปซื้อคันหมู่ กูสิซื้อข้างบนเฮ้ย บ่เป็นหยังกูนี่
ข่อยซื้อหยังนะเฮ้ย ข่อยซื้อนะ
เออ ได้ 100
เหลือสามโตเฮ้ย เหลือสามโต
เออ สามโตอีกบัดนี้
ทั้งหมดทั้งหลาย
โอ้ย สามโต
85 เออ พอ 85 ก็พอเจียวมึงก็ซื้อ
855 เออ เออ สิเอาสามโต
เตะเข้าจะฮู้เจ้าของ ฮู้หมู่แล้วบ่เตะเข้า
โอ้ย ถืกเลขสามโตดิกูว่า
แม่เสี่ยวมาลาเฮงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คนถืกนำแม่เสี่ยวมาลาหลายอยู่
โอ้ย มันจับกระบุนหัวมันแล้ว
โอ้ย รถย่านรถเหยียบนะ มันจับนั่น มันโดดลงน่ะ
งมกับปลาดำเนี่ยเฮ้ย งมกับปลาดำเนี่ย
มันหายแล้วเฮ้ย ปลาดำ
มา
บอกว่าห้า โอ้ย จะเริ่มแปด ฉันก็มาแปดอะไรวะ
ดูเลขแมวป่า
เนาะ
แมวป่าบ่
อยากคือว่า เพิ่นโดดลงจนเข่ามุ่นเบิด เพิ่นโดดจากนี่จ้วมลงไป
ย่านดาบักจับ
เบิ่งนะโดดหัน ย่านน่ะ มัน
หักโดดฮอกหัวเข่าพุ่น
เบิ่งในแต่ละโดดแต่ทอด
ไปได้ทันบ่
ข่อยบ่ทันซ้ำ
ข่อยได้แต่ตอนเจ้าลงไปกองอยู่หั่นแล้ว ตอนเจ้าลงไปกองอยู่หั่นแล้ว
ได้แล้ว นี่โอว่าตั้งกล้องอยู่บ่แม่นบ่
ตั้งกันแล้วก็ปิด
มาแล้ว มาแล้ว
เลขที่ออก
แม่นบ่เนี่ย
โอ้ย รถบ่าวออยเด้อบัดนี้เด้อ รถบ่าวออยเด้อ
ปัดสิบ่ได้แล่นสองรอบ
074 646
โอ้ย ข้อยเจ้าถูก ข้อย 46 เลยเถือ
ว้าย เย่ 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 เฮาถืก
774
เฮาถืก เฮาถืกนำ เย่ เฮาถืก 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 20 บาท พี่น้อง ข่อยถืกเลขเสือ 20 บาท
46 47 นั่น
เออ 46 47
เขาบอกนั่น
โอ้ย
บ่มี
บ่มีบ่
โอ้ 46
อุ้ย ออกนะ
กูซื้อ 47
กูก็ซื้อ 47 คือกัน
โอ้ย ก็เจ้าบอกเอื้อยอันนั้นเด้ 46 47 ก็ซื้อรถเอื้อยนั่นเด้
หาอันนี้มันซื้อแต่ 45 อันนี้ก็
โอ้ย ยังดี
จะซื้อจักบาท 20 บาท
20 บาทหรือ 10 บาท ต้องถามเอื้อยคำใหม่
เอาเจ้าคูณนะว่า
ก็ข่อยคูณนั่นแหละ
เลขเสือ เลขสี่
เออ เลขเสือข่อยบอกเพิ่นว่าเท่าใด
9 คูณ 10
แม่เสี่ยวกับพ่อเสี่ยวที่เพิ่นเฮง
จัก ต้องไปเบิ่งใหม่
บอกอยู่ว่าเสือกับสิงห์
โอ้
ย พ่อเสี่ยวกับแม่เสี่ยวเฮง
ดีใจ
มื้อเช้านี่ก็บอกอยู่เด้ จะถ่ายคลิปได้ด้วย ฝันเห็นบ่าวเสือ มาแล้วถั่วแดงจำในครัวน่ะ โอ้ย เจ้าคิดว่าบ่าวเลขเสือบ่ เลขเสือบ่ แต่ฉันซื้อเลขสิงห์ไปแล้ว ฉันก็เลยบ่ซื้อเลขเสือ ออกเลยทั้งเสือทั้งเลขรถ
ดีใจเด้ บ่ได้จ่ายหนี้ ได้จุ๊บ <laughs> ได้ใช้ค่าหนี้อยู่
เอื้อยผู้เจ้าบอกเลขนั่น เจ้าบอกว่า 46 47 ก็ซื้อรถเอื้อย
ฉันบอกในคลิป
เออ บ่ เราโทรมามื้อเช้านี่นะ
แม่นบ่
เออ เจ้าบอกอยู่เทิงเฮือนน่ะ
ไปไปพี่น้อง
ใส่หูเท่าไหร่
สวัสดีเด้อครับผม